ก็วันนี้หลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วนะคะ หลายวัน เจ็ดแปด วันนะคะ ก็หน้ายังบวมอยู่ มีแขกมาเยี่ยมที่เกาหลีนะคะ ก็เป็นพี่สาวเนาะคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็พี่กัสเย
<laughs> ก็ทำศัลยกรรมมาหลายที่แล้วค่ะ
้
ก็ยังไม่เคยประสบความสำเร็จเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้ดูรีวิวที่โปรโมททั่วไป
อืม ค่ะ
แต่เป็นรีวิวของจริงค่ะพบความจริงว่าที่นี่ดีกว่า สวยกว่าคุณหมอก็เรื่องความปลอดภัยอะค่ะก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดละเอียดดีอะไรเงี้ยค่ะที่เป็นเคสที่เป็นไทรอยด์มาก่อน
อืม ค่ะ อืมอืมอืม อืม
ก็ยังรอคุณหมออยู่ค่ะว่าจะได้ทำไหม
<laughs> ตอนนี้อยู่ในระหว่างการรอนะคะ
<laughs> ค่ะ
ว่าคุณหมอกำลังไปปรึกษากันอยู่นะคะว่าเคยเป็นไทรอยด์มานะคะ แล้วก็ค่าตับออกมาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงอะทางเราก็ worry เนาะแล้วว่าในระหว่างผ่าตัดเนี่ยจะเป็นยังไงอยากจะทำจุดไหนบ้างนะคะวันนี้
ก็วันนี้จะมีตาจมูก
อืม
คาง แล้วก็ลิปหน้าค่ะ
อืม
ตานี่คุณหมอบอกว่าต้องทำถึงสี่จุดด้วยกันนะคะ
อืม
จมูกก็เปลี่ยนใหม่ คาง เอาเพจออก แล้วใช้กระดูกของตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็ลิปหน้า
ค่ะ
ตอนแรกมาสแกนหน้าที่นี่คิดว่าจะต้องได้เหลาโหนกเหลาอะไรเหมือนที่โรงพยาบาลอื่นทั่วไปที่จะแนะนำให้ทำใช่อะแต่ที่นี่ไม่ใช่ค่ะผิดคาดค่ะ
ที่เขาแนะนำใช่ใช่ใช่ อืมหลักๆเนี่ยคาง
ค่ะ
เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่จะมีปัญหากับเรื่องคางค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่เคยฉีดสารเหลวมา แล้วก็เกิดเอฟเฟกต์ก็คือไหล
อืม อืมอืม
ไหลมาแล้วก็แก้หลายที่มากค่ะ จนตอนนี้คางใหญ่
ใช่
ใหญ่มากค่ะ
สาวๆที่ไทยหลายคนก็มีปัญหาคือมันใหญ่ขึ้นทุกปี
ใช่ค่ะ
แล้วทุกคนก็จะอยากบอกว่าอยากได้คางวี
ใช่ค่ะ
อยากกลับมาวีซึ่งพูดจริงๆว่าเกาหลีนี่คือที่สุดแล้วนะเรื่องการศัลยกรรมจะมีวิธีแก้ก็คือหนึ่งเลยมันจะเพจออกก่อน ถ้าคุณยังมีความเชื่อว่าคุณยังใส่เพจอยู่คุณก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปทุกปี
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกพี่ก็เข้าใจว่าใส่เพจแล้วจะเล็ก แต่ไม่ใช่ค่ะ
ถูก
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะพี่กันนะต้องเอาเพจออกแล้วก็ใช้คางของตัวเองนี่แหละเนื้อเยื่อมันจะเริ่มรัด
ใช่ค่ะ
step ถัดไปนะคะปีถัดไปต้องใช้การมัดกล้ามเนื้ออืมแล้วมันถึงจะได้เป็นตัว
ค่ะ
V แล้วเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากฉีดสามพัน
ค่ะ
แต่ว่าแก้ในสามล้านอืมก็เลยต้องฝากสาวไทยด้วยนะคะว่าเลิกฉีด
เลิกฉีดเคยไปทำที่อื่นที่จะคือแนะนำให้ทำทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ก็มาแนะนำที่นี่ก็ผิดเปลี่ยนไปค่ะ ที่ไม่มีปัญหาก็คือจมูก
อืมอืมอืมอย่างเดียว
แต่ก็ยังไม่สวยค่ะ
หมอคุณหมอบอกว่าจมูกไม่มีปัญหา แต่ก็ยังไม่สวย
ใช่ค่ะ คราวนี้ค่ะจะมา
อืม
makeover
แต่พี่ก้าเคยทำที่เกาหลีมาแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นคลินิกอื่นค่ะ
เออใช่คลินิกอื่นเนาะไม่ขอบอกชื่อแล้วกัน
ค่ะ
หลายๆคนบอกว่ามาทำที่เกาหลี เกาหลีก็จริงๆก็ไม่ได้หมายความว่า
ไม่ได้ว่าไม่ไม่ ไม่ได้สวยเนี่ยค่ะ ดูหน้าไว้ค่ะ
<laughs> ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่ามาทำเกาหลีแล้วสวยทุกคนเนาะกลับไปทุกคนเนาะจริงๆมันก็ต้องเลือกที่ทำด้วยนะ
<laughs> ทำที่อื่นนะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ ใช่ค่ะ ก็เลยติดตามของอุ้มมาก็สรุปว่าของอุ้มนี่สวยทุกคนค่ะ
อืม อ่าขอบคุณมากจริงๆพี่กันก็อยากจะให้เป็นวิทยาทานนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เผื่อใครที่อยากมาทำศัลยกรรมอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ติดต่อน้องอุ้มดีกว่า
อืม
เพราะว่าจริงใจดี การมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีอย่าไปมองราคาถูกค่ะ
อืมใช่
เพราะว่าคุณภาพด้อยมากค่ะ
<laughs> อื
<laughs> ก็แนะนำที่โรงพยาบาลแกน
ม
แล้วก็แนะนำติดต่อน้องอุ้มโดยตรงดีกว่าค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนี่ใต้โต๊ะหลายรอบแล้วนะ
<laughs>
<laughs> อะไรทิ้งท้ายสาวๆที่หาข้อมูลอยู่
อยากฝาก โรงพยาบาลแกนนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของสาวๆค่ะ แต่แนะนำที่นี่เลยค่ะ
อืม
เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็คนดูแลก็จะมีน้องอุ้ม
อื ม นี้พี่กาจะได้ผ่าตัดหรือเปล่า <laughs> ค่ะลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ
<laughs> ลุ้นค่ะ
ก็ขอบคุณมากค่ะ บาย ขอบคุณค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นค่ะ กลัวไม่ได้ทำ <laughs>